โอเคอ่ะยังไงคะ
ครับก็ให้คลินิกนะครับก็เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆมีสาขาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีคนรักมีคนไว้ใจมีคนเชื่อใจ
อ่ะ โอเค
แล้วก็ขอให้พนักงานแล้วก็ทีมงานรวมไปถึงผู้บริหารมีความสุขทุกๆวันนะครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของผลงานมีอะไรไว้ติดตามกันบ้างช่วงนี้
ครับ ผลงานนะครับ
จ้ะ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยฮะ
อ่ะก็ฝากไว้กับยูเรนัสแล้วกันเลยเนาะ
ครับผมก็มียูเรนัสนะครับแล้วก็มีละครเรื่องไฟน้ำค้างนะครับมีละครเรื่องรวงครับแล้วก็จะมีละครเรื่องคนกล้าท้าชนทางช่อง
โอเค
เจ็ด เอช ดีครับผมแล้วก็มี
ยัง
YouTube ครับยูโรเทพซ่าครับถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างเพราะว่าตอนนี้เริ่มถ่ายละครแล้วฮะไม่มี
อ่ะ อ๋อไม่ว่าง
ไม่ว่างแล้วคือช่วงก่อนหน้านี้ที่เปิดก็ว่าง
อ่ะ
ไม่มีอะไรทำก็ซื้อกล้องมาถ่าย
อ่ะ
YouTube เล่นตอนนี้ก็โฟกัสกับละครเลยครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะหนัก
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าหลายเรื่องถ่ายหลายเรื่องมากๆเลยก็เป็นกำลังใจแล้วก็
ครับ ครับ ฮะ
support ให้กับหนุ่มคนนี้ไปเรื่อยๆยาวๆเลยนะคะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มคนนี้ด้วยคุณยูโรยศวรรธน์ค่ะ สับไปหนึ่งกลุ่มฮอปไปสู้เทิร์นหันกลับมาสับสับ ตืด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 ฟับเรียบร้อยหล่อแม่ โอเคนะคะลำดับถัดไปห้ามลงค่ะไม่ให้ลงค่ะยังไม่ให้ลง โอเคนะคะลำดับถัดไปห้ามลงค่ะไม่ให้ลงค่ะยังไม่ให้ลง เดี๋ยวให้ยืนหล่อๆบนเวทีสักครู่ค่ะลำดับถัดไปเรียนเชิญนะคะคุณแบมค่ะนะคะตัวแทนผู้บริหารจากทางยูเรนัสคลินิกค่ะคุณณัฐพัชชาภูริวัฒน์คุณชากรค่ะขึ้นมามอบช่อดอกไม้แสดงคำขอบคุณที่วันนี้นะคะหนุ่มคนนี้ค่ะคุณยูโรนะคะได้มามอบนะคะความสุขสนานแจกของรางวัลด้วยแล้วก็สิ่งดีๆค่ะให้กับทุกท่านนะคะในอาณาจักรแห่งความงามด้วยกับยูเรนัสคลินิกของเราครบรอบสี่ปี ยี่สิบเจ็ดสาขาตรงนี้ค่ะกับเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานค่ะ ขอบพระคุณคุณแบมนะคะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการถ่ายภาพนะคะ คุณยูโรกับช่อดอกไม้สวยๆบนเวทีสักครู่หนึ่ง เอแล้วเดี๋ยวขอแบบไม่มีช่อดอกไม้ด้วยนะคะเดี๋ยวอันนี้